สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์กันอีกรอบนะคะ วันนี้เป็นคลิปแบบ special นะ วันนี้อาจารย์นีน่าจะมาอ่านดวงรายปี 64 ของมกราคมครึ่งหลังนะคะ ครึ่งหลังมกรานะ โอเคไหมให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ จะเป็นการอ่านไพ่แบบเปิดกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงแค่คนใดคนหนึ่งนะ แต่ว่าสามารถนำไปปรับใช้ชีวิตในประจำวันได้ โอเคไหม แต่ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังกันด้วยนะคะ โอเค ก่อนที่จะเข้าเรื่องกัน วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามนีน่า โอเคไหมคะ คือ ดีใจมากที่มีเพื่อนๆคอยกดติดตามแล้วก็เปิดดูคลิปติดตามมาตลอดเลยนะคะ ยอดพุ่งเลยตอนนี้ <laughs> คือตกใจมากเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ราศีสิงห์เรื่องของความรัก เอาแบบเน้นเรื่องของความรักนะคะ โอเคไหม คือสถานการณ์ตอนนี้ของราศีสิงห์นะ ที่นีน่ามองเห็น มันเป็นความรักแบบ เหมือนเป็นรักซ้อน เป็นรักซ้อนฝั่งไหนตอนนี้ไม่รู้ ยังไม่ได้เจาะประเด็นนะคะ แต่ที่มองเห็นน่าจะเป็นฝั่ง คู่รักของคุณซะมากกว่า เป็นรักซ้อนแบบ มันเป็นความรักซ้อนอะไม่รู้จะพูดยังไง เดวิล เป็นรักซ้อนนะคะ แล้วมันทำให้แบบเหมือนกับว่า ตัวคุณเองรู้สึกแบบ รู้สึกกันเหมือนแบบว่ากำลังมองหารอคอยอะไรบางอย่างอยู่ ในเรื่องของความรักนี่แหละ นีน่าไม่รู้ว่าคู่รักของคุณตอนเนี้ยเขามีลักษณะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นข้าราชการด้วยหรือเปล่า เป็นเหมือนดวงข้าราชการนะคู่รักของคุณน่ะ มีอายุหน่อยนะคะ ประมาณสัก35ขึ้นไปอ่ะ คู่รักของคุณนะคะ โอเคไหม ราศีสิงห์นะ เดี๋ยวเราจะเอาประเด็นเนี่ยไปคุยกัน นะ เดี๋ยวจะถามให้นะคะ เรื่องของคนโสดกับคนไม่โสด วันนี้จะคุยกันอยู่2ประเด็นนะ โอเคไหมคะ อ่ะ เรามาเริ่มดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานะ สิงห์นะ สิงห์ สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ คนที่มี ความรักแล้ว คบกันอยู่ คบหากันหรือว่าเป็นแบบ ไม่ใช่คบหาสิ เป็นแบบ อยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา เน้นคำว่าจดทะเบียนสมรสด้วย โอเคไหม เน้นคำว่าจดทะเบียนสมรสนะ คือนีน่าไม่รู้ว่าฝั่งเขาน่ะ มีกิ๊กหรือเปล่า เพราะว่ามันขึ้นมาเป็นแบบนั้นนะ จะถามให้ ว่าคู่รักของคุณเขามีกิ๊กจริงหรือเปล่า เอาก่อนเลยเนาะ ว่าคู่รักของคุณมีกิ๊กจริงหรือเปล่านะคะ ขอไพ่4ใบนะคะครูบาอาจารย์ อย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งกังวลมันเป็นไพ่ความกังวลขึ้นมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้ครบ4ใบก่อนนะคะ คู่รักของคุณมีกิ๊กจริงหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็คงเป็นฝั่งคุณแล้วแหละมีกิ๊กโอเคไหม <laughs> หรือว่าก็จะอาจจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณอีก ประมาณนี้หรือเปล่า เขามีกิ๊กหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะคะ อีกใบหนึ่งนะ เหมือนจะมีกิ๊กหรือเปล่า มันก็เหมือนจะมีแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนอะ มันยังไม่ถึงขั้นชัดเจนว่าเป็นกิ๊กไหมอะ เหมือนจะมีนะ แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเขาเป็นกิ๊กของแฟนคุณหรือเปล่า สถานะยังไม่ชัดเจน <laughs> โอเคไหมคะ มีแต่ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นกิ๊กหรือเปล่า โอเคถามให้อีกรอบหนึ่ง ราศีสิงห์ ตกลงว่าแฟนของคุณน่ะมีกิ๊กหรือเปล่า ขอพลังงานดีๆขึ้นมานะคะ4ใบ คือถ้ามีเราก็จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาเนาะกังวลอีกแล้วอ่ะ รู้สึกว่าแฟนของคุณมีความกังวลอะไรสักอย่างเครียดอะไรสักอย่างอยู่อ่ะ เครียดเรื่อง มันมีความเครียดอยู่นะ รู้สึกว่ามัน มีกิ๊กซิงหรือเปล่ายังไม่ขึ้นมาเลยอ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง โอเค ขึ้นมาละเมื่อกี้นีน่าถามให้ว่าตกลงว่าแฟนของคุณเขามีกิ๊กหรือเปล่า คือหยิบมารอบแรกเหมือนจะมีแต่มันยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะใช่กิ๊กของแฟนคุณไหมพอหยิบมาครั้งที่สอง มันเหมือนไม่ใช่กิ๊ก แต่มันมีความกังวลเหมือนกับในแฟนตัวแฟนของคุณมันมีความกังวลอยู่ แค่ไม่กี่เรื่องหรอกตอนเนี้ยในใจของเขาเหมือนเขากังวลเรื่องของงานปีนี้ แฟนของคุณเป็นข้าราชการนะ รู้สึกว่าจะเป็นข้าราชการแบบลักษณะแบบท้วมขาวท้วมอ่ะ เหมือนจะเป็นข้าราชการแล้วก็ เหมือนจะมีเป็นแบบเหมือนเครียดเรื่องงานด้วย และมัน ความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่นีน่ามองเห็นเหมือนเขาอยากจะ ทำอะไรสักอย่างให้มันสมบูรณ์แบบ อยากจะมีอะไรให้มันสมบูรณ์แบบในตัวของเขาอ่ะ ที่เขามีความกังวลแต่ไม่ได้กังวลเรื่องกิ๊กนะคะก็แสดงว่าให้ไว้ใจได้เลยว่ามันไม่มีกิ๊กตอนนี้นะโอเคนะไม่มีกิ๊กแต่มันมีภาพขึ้นมา ตั้งแต่รอบแรกเมื่อกี้มีภาพขึ้นมาว่า เหมือนจะมีกิ๊กเข้ามาแต่เราก็ไม่รู้อ่ะแต่เราไม่รู้ว่ากิ๊กฝั่งไหน โอเคไหมดวงของคุณนะสิงห์นะดวงของคุณมีเนื้อคู่นะคะมีคนรักมีเนื้อคู่ที่ทีน่ามองเห็นนะคะมีตำแหน่งคู่แล้วตอนนี้นะตำแหน่งของคู่คุณมันขึ้นมานะมีคนรักอยู่แล้วนะ นีน่าไม่เชียร์ให้มีกิ๊กนะ นีน่าไม่เชียร์ให้มีกิ๊กนะสิงห์นะโอเคไหม อ่ะถามต่อถามต่อถามถึงไหนละ <laughs> ถามถึงไหนละ อะไรนะ แสดงว่าไม่มีแต่ทำไมมันมีดวงความรัก เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวขึ้นมาวะ งงมะ ฝั่งคุณก็ไม่น่าจะมีหรือว่าฝั่งคุณมีเองอะหรือว่า หรือแฟนคุณไม่น่าจะมีอะแต่ว่าตำแหน่งดวงของคุณอะคือมีคู่อยู่แล้วมีคู่ครองแสดงว่า คนที่คุณคบอยู่เนี่ยคือเนื้อคู่ของคุณจริงๆโอเคไหม อ่ะถามให้ดีกว่า เมื่อกี้แฟนคุณไม่มีแล้วตัวคุณมีหรือเปล่า ตัวคุณเองนะสิงนะไม่ใช่สิ เมื่อกี้นี้น่าถามให้แฟนคุณมีไหมไม่มีและถามตัวคุณเองแล้วกันนะสิงนะตัวคุณเองนะมีกิ๊กหรือเปล่า เมื่อกี้ถามตำแหน่งแฟนคุณไม่มีนะ อ่ะถามตัวคุณเองแล้วกันตัวคุณเองมีกิ๊กหรือเปล่า สิงมีกิ๊กหรือเปล่าสิงเขาให้4 ใบนะคะ รู้สึกว่า จะหนักอกหนักใจเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ แบกรับภาระอะไรอยู่แบกรับอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า ตัวคุณเองนะสิงห์ราศีสิงห์นะแป๊บหนึ่งนะ อีก2 ใบอีก2 ใบจะสรุปให้ฟัง ไพ่สวย เมื่อกี้ถามว่าสิงห์เองตัวของสิงห์เองมีกิ๊กเองหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้แฟนคุณมันไม่ได้มีกิ๊ก และทีนี้นีน่าถามว่าตัวของราศีสิงห์เองมีไหม ถามให้เพราะมันมีขึ้นมาไม่มีไพ่ออกมาแล้วว่าตัวของสิงห์ไม่มีกิ๊ก เพราะรู้สึกว่าตอนนี้แบกรับภาระอะไรหนักอยู่เรื่องงานหรือเปล่าก็ไม่รู้ เหมือนเครียดเรื่องงานอยากได้งานใหม่ เหมือนราศีสิงห์อยากได้งานใหม่กำลังรอคอยอะไรอยู่ก็ไม่รู้ตอนเนี้ย รอคอยความหวังอะไรที่อยู่ข้างหน้าอยู่ตอนเนี้ยเรื่องของงานด้วยหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ตัวบุคลิกของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ธรรมะธรรมโมอยู่นะ คือชอบแบบ ฟังธรรมเข้าวัดเข้าวาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแล้วก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะสิงห์คะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ แต่ตอนนี้รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังแบบรับภาระเรื่องของงานด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ใจคุณก็เลย ไม่ค่อยคิดเรื่องความรักอะไรเอาซะเลยแบบไม่ค่อยมีเรื่องความรักเลยอะ โอเคไหม ก็สรุปได้ว่าคนที่มีคู่นะคะสิงห์ที่มีคู่หมายถึงคู่แบบจดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยากันนีน่าสรุปให้ ตัวคุณเองนะ มีตำแหน่งของคู่รักอยู่แล้วและตำแหน่งคู่รักของคุณถามว่ามีกิ๊กไหมไม่มี แล้วถามถึงตัวคุณเองล่ะมีไหมก็ไม่มี ไม่มีกิ๊กเหมือนกันตัวตำแหน่งของแฟนคุณก็ไม่มีกิ๊กโอเคปะจบนะ จบเรื่องของคนที่มีคู่รักโอเคไหมไม่มีประเด็นต่อนะ อ่ะประเด็นต่อไปถามให้คนโสดบ้างแล้วกัน คนโสดราศีสิงห์ถามว่าจะได้เจอเนื้อคู่ไหมมีเนื้อคู่ไหม โอเคไหมคะ คนโสดราศีสิงห์นะมีเนื้อคู่หรือเปล่าถ้ามีก็ขอไพ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ4 ใบ คนโสดไพ่ขึ้นมาแล้ว คุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีพรสวรรค์น่ะสิงห์คะ คุณเป็นคนมีสวรรค์แต่ว่าดวงคุณค่อนข้างแบบเจ้าชู้หน่อยแต่ก็ไม่ได้เจ้าชู้อะไรมากหรอก เจ้าชู้อยู่แต่ก็ไม่ได้มาก นะเป็นคนเหมือนแบบเป็นคนมีเซนส์มีพรสวรรค์อะเรียนรู้อะไรง่ายเร็วมากเลยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ คนโสดราศีสิงห์จะได้เจอเนื้อคู่ไหม เนื้อคู่คุณขึ้นมาแล้วนะ คนโสดคะเนื้อคู่คุณมาแล้วนะ เป็นลักษณะแบบ เป็นเหมือนคนรักเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนแก่กันที่แบบคู่รักเก่าที่เคยคบกันมานานมากแล้วก็แบบห่างหายกันไปนานมากเนื้อคู่ของคุณอาจจะค่อนข้าง ไม่รู้ว่ามีอายุ มากกว่าคุณหรือเปล่า น่าจะมีอายุมากกว่าคุณประมาณ7 ปีถึง10 ปีอะเนื้อคู่ของคุณอะ ถ้าไม่อายุมากคงอายุน้อยกว่าคุณเนี่ย เนื้อคู่ของคุณนะ เขากำลังเดินทางมานะคะเขาจะกลับมาหาคุณนะ เขาจะกลับมาคือเนื้อคู่คนเนี้ย มันเป็นตำแหน่งเนื้อคู่แบบว่าจะใช้ชีวิตด้วยกันแบบระยะยาวอ่ะ คนที่จะเข้ามาตอนเนี้ยเขาอยากจะใช้ชีวิตแบบระยะยาวกับคุณโอเคไหม ปีนี้อะค่ะ นี่น่าหมายถึงปีนี้เขาจะมาหาคุณ นะอ่ะถามให้มีเนื้อคู่นะมีเนื้อคู่อยู่นะมีคู่รักอยู่นะ แต่ถามให้ ว่า ลักษณะคู่แท้ของคุณราศีสิงห์นะ คู่แท้ของคุณมีลักษณะเป็นแบบไหนโอเคไหม เนื้อคู่ของคุณมีลักษณะเป็นยังไงคะราศีสิงห์นะขอไพ่4ใบ เนื้อคู่ของชาวราศีสิงห์ขึ้นมาแล้วนะ เขา พูดง่ายๆนะคือถ้าพูดถึงเรื่องอาชีพเขามีอาชีพเกี่ยวกับอาชีพอิสระนะคะแบบเป็นเกี่ยวกับค้าขายพ่อค้าแม่ค้าพาณิชย์นะ คู่รักของคุณน่ะ โอ้ยยา คู่รักของคุณเขาเป็นคนเก่งเหมือนกันนะเป็นคนมีพรสวรรค์ เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ก็ เจ้าชู้หน่อยนิดนึงก็ไม่ได้เยอะมากมีแค่เจ้าชู้แค่นั้นเองแหละเจ้าชู้แบบธรรมดาไม่ได้แบบหนักหนาอะไรหรอก ไม่ได้เจ้าชู้มาก ไม่ได้เจ้าชู้มากอย่ากังวลว่าจะเจ้าชู้อะไรมากหรือเปล่าไม่เจ้าชู้มากนะ โอเคไหมไม่ได้เจ้าชู้อะไรมากนะคะ คู่ของคุณน่ะ เขาเป็นคนมีพรสวรรค์นะคนคนนี้ เป็นคนเก่งเหมือนคุณเลยอ่ะมีพรสวรรค์แต่อาจจะแบบคนละด้านเพราะว่า หน้าด้วยหน้าที่ที่งานของเขาทำที่นี่หน้ามองเห็นอ่ะมันตรงข้ามกับคุณน่ะ คุณ สิงห์คะคุณแบบบางที สิ่งในที่เนี้ยนี่น่าจะหมายถึงทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ไม่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ดวงของคุณมันเป็นดวงข้าราชการแต่ดวงคู่รักของคุณมันไม่ใช่ข้าราชการ ดวงคู่รักของคุณมันเป็นเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวซะมากกว่าที่นีน่ามองเห็น และ ด้วยดวงของคุณเองคุณเป็นคนมีพรสวรรค์เรียนรู้อะไรได้ง่ายรวดเร็ว เจ้าชู้ไหมก็เจ้าชู้แต่ไม่ได้มากแล้วเขาล่ะคู่รักของคุณล่ะคนที่จะเป็นคู่รักของคุณแบบเป็นคู่แท้เจ้าชู้ไหมเจ้าชู้เหมือนกันแต่ไม่ได้มากก็พอๆกันกับคุณน่ะ คู่รักของคุณน่ะพอๆกันกับคุณเลยแหละ <laughs> ไม่ได้เจ้าชู้อะไรมากหรอกอย่าคิดมากนะ แบบน่ารักน่ารักโอเคไหม เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายผู้หญิงทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเป็นคนน่ารักเป็นคนหาเงินเก่งด้วยนะ รู้สึกว่าเขาหาเงินเก่งนะคะเขาหาเงินเก่งนะคนคนเนี้ย โอเคไหม บุคลิกของเขาเป็นประมาณนี้ นะคะเป็นคนเก่ง โอเคนะ อ่ะจะถามว่าคู่รักของคุณคนเนี้ยรักแท้ของคุณคนเนี้ยเขาจะมาหาคุณเมื่อไหร่ยังไง รอคอยอยู่ เดินทางมาหรือยัง คู่รักของชาวราศีสิงห์นะเดินทางมาหรือยัง ขอแค่4ใบนะคะ จึ๊บ โอ้ยรักแท้ของคุณเลยไพ่สวยมาก อ่ะให้ดู ไพ่สวยใช่ไหม เป็นรักแท้ของคุณนะคนนี้นะรอคอยเขาเลย เขารักคุณมากนะคนเนี้ย คู่รักของคุณคู่แท้ของคุณคนเนี้ยเขารักคุณมากเลยนะ เหมือนเขาไม่อยากปล่อยคุณไปไหนเลยอะ อาชีพเขามันต่างจากคุณมากคุณรับราชการแต่เขาไม่ได้รับราชการเขามีอาชีพอิสระธุรกิจส่วนตัวเขารักคุณมาก เขากอดคุณไว้แน่นเลยเขาไม่ยอมให้คุณไปจากเขาแน่นอน เขารักคุณมากนะคะ โอเคไหม รักคุณขนาดที่แบบว่าไม่ยอมเสียคุณให้ใครเลยอะ <laughs> อ่ะอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง อ่ะ มาละ เขาจะมาหาคุณช่วงไหนหรอ ที่นีน่าถามให้เมื่อกี้ใช่ไหมลืมคำถามตัวเอง <laughs> อ่ะมาช่วงไหนเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่ง6 บวก 4เป็นเท่าไหร่อ่ะ10แม่นบอ น่าจะไม่เกินวันที่6ถึงวันที่10นะคะจะมาหาช่วงประมาณเดือนไหนอ่ะ ช่วงประมาณเดือนไหน เดือนมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนามิถุนา6 บวก 4เป็น10ใช่ไหม ประมาณวันที่4ถึงวัน10 4ถึง10ไม่ใช่6ถึง10 4ถึง10มิถุนา คู่รักของคุณเขากำลังจะมาหาคุณคนคนนี้แหละ บอกไว้เลยว่าเขาไม่ถ้าเขามาแล้วเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่ ไม่ยอมปล่อยคุณไปแน่คือ เขาต้องการคุณให้ได้คนเนี้ย โอเคไหม รู้สึกดีจังเลยอะรู้สึกแบบมีใครมารักสักคนแล้วแบบรู้สึกดีๆเนาะ โอเคไหมจะได้เจอเนื้อคู่นะ เดือนอะไรนะเดือน6มิถุนา ตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่4ถึงวันที่10นี่แหละช่วงเนี้ย4ถึง10มิถุนาคนรักของคุณจะมาแล้วนะ โอเคไหมตั้งตารอคอยเลยอาชีพส่วนตัวอาชีพส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวนะคะไม่ใช่รับข้าราชการเหมือนคุณนะโอเคไหมคะเนาะ เขาเป็นคนเก่งนะ โอเคไหม อ่ะถามอะไรอีกถามอะไรอีกไหม คืนนี้น่าจะแนะนำอย่างหนึ่งคือว่า ดวงแบบเนี้ยตอนเนี้ยมันไม่ได้เจาะจงแค่คนใดคนหนึ่งแต่ถามว่าอยากจะให้ดูรายละเอียดเป็นส่วนตัวก็คือถ้าอยากรู้ละเอียดลึกกว่านี้แนะนำให้ดูเป็นส่วนตัวนะคะจะดีมากกว่านะมันจะได้แบบนี่น่าจะได้มองดูเป็นชื่อเป็นนามสกุลวันเดือนปีเกิดให้ในไพ่นะคะจะได้ออกมาตรงกว่านี้เป๊ะกว่านี้นะคะ โอเคไหมขอให้โชคดีกันทุกคนนะ ขอบคุณค่ะ